ครับวิดีโอตอน ตอนที่สามนี้ของ แอล ซี อาร์ นะครับ เรามาพูดถึงว่านอกจากการวัดค่า นะอุปกรณ์ในแต่ละความถี่แล้วเรายังสามารถตั้งเครื่อง วัดของเราให้เป็นสแกนความถี่หรือว่าเปลี่ยนแปลงความถี่ได้ นะฮะเป็นแบบ step ได้ด้วยนะครับเพราะนั้นเวลาเราการการปรับความถี่ step เพื่อที่เราจะได้ดูพฤติกรรมของอุปกรณ์เราว่าเวลามันโดนความถี่ต่ำค่า ค่า การวัดมันเปลี่ยนเป็นเช่นไรนะครับเพราะนั้นเราก็จะมาลองดู นะครับ ขั้นแรกก็ให้เรา setting ตามปกตินะครับให้เราเข้ามาที่หน้าการวัดนะฮะแล้วเราดูเมนูที่คำว่า list measurement นะ list setting นะครับ list setting ก็กดไป นะครับกด list setting เข้าไป นะกด list setting อันนี้พอดีมีโปรแกรมก่อนหน้านี้นะครับ ผมโปรแกรมไว้อันแรกก็ หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ เค อ่ะเราก็เพิ่มไปสมมติเราเราเปิดมายังไม่เคยแล้วก็กดคลิกห้า แล้วก็หน่วยก็ขึ้นมาเลยนะครับ ห้า เค นะตั้งความถี่ได้จนสูงสุดของเข้ากับเครื่องเราแต่ภายใต้ขอบเขตคือมีแค่สิบ step นะครับ เราก็ลองอันนี้อ่ะถัดไปเราลองอ่ะสัก สิบ เค นะครับ แล้วก็ถัดไปสัก หนึ่งร้อย เค นะครับถัดไป สองร้อย เค นะถัดไป สองร้อยห้าสิบ เค ถัดไป สามร้อย เค พอดีจบ band พอดี นะอันนี้เราก็จะทำให้เรา set setting ได้นะครับส่วน limit เรายังไม่ต้องเซตก็ได้นะครับพอพร้อมแล้วเราต่ออุปกรณ์ที่เราจะวัด นะเช่นตอนนี้วัด L นะฮะก็กด list measurement เลยฮะ นะพอ list measurement เข้าไปเครื่องวัดก็จะสแกนอ่านค่ามาให้เลยนะครับ เราลองสังเกตนะเราก็จะได้ค่า องค์ประกอบนะครับอันนี้มันวัดครั้งเดียวหรือว่าเราต้องการให้มันสแกนเพิ่มก็ง่ายๆนะครับ ใช้ cursor cursor ลูกศรนี่นะครับ ชี้ลงนะครับเลื่อนไปที่ trigger นะเลื่อนไปที่ trigger เหมือนในเหมือนตาม ตามในจอนี่นะฮะแล้วก็เลือกเป็น internal ครับ พอเลือกเป็น internal คราวนี้การวัดมันก็จะถูก trig ตลอด นะอ่านอ่านค่าก็จะเปลี่ยนไปตลอดนะสแกนไปเรื่อยๆเราสังเกตนะค่า component มันก็จะเปลี่ยนแปลงนะแสดงว่าถ้า L ตัวนี้เนี่ยพอใช้ความถี่สูงขึ้นค่า L มันมากขึ้น นะครับ ส่วนค่า Q ก็แล้วแต่นะครับ นะก็ทำทำให้เรา ทำการวัดได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ลองเปลี่ยนอุปกรณ์ดูนะครับ เปลี่ยนเป็นค่า C อ่า จริงๆเราอาจจะต้องไปตั้ง ตั้งที่หน้าเครื่องก่อนนะครับ ตั้งการวัดจริงๆแล้วการใช้ฟังก์ชันนี้ต้องตั้งเป็น manual ก่อนนะครับ แล้วเราเข้ามาอีกที เข้ามา setting อ่า เข้ามา measurement นะครับ ลองเข้ามา list setting นะครับ นะมันก็จะเปลี่ยนให้นะเป็น fix เป็น ซี เอส นะฮะตั้งเลือก component ให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมา list measurement นะครับ ค่าการวัดก็จะเอาโชว์ให้เราเห็นนะเราก็จะเห็นแต่ละ step ของความถี่นะแค่นี้ก็ทำให้เราสามารถตรวจสอบ component เราแบบ sweep ความถี่ได้แบบ สิบ ค่านะครับแล้วก็ทำให้เราสะดวกนะหรือว่าเราต้องการมากกว่านั้นก็อันนี้ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการสแกนละนะซอฟต์แวร์เราก็ไปดาวน์โหลดจากซอฟต์แวร์ของผู้ผลิตนะครับ แล้วก็มาติดตั้งแล้วก็ install ผ่าน อาร์ เอส สองสอง นะฮะอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับทำให้เราตรวจวัดแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราย้อนกลับมาที่ component ที่เป็นตัวตัวก็ทำงานได้นะทีนี้มีอีกอันหนึ่งครับเอ่อมันจะมีเมนูสำคัญอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเมนูของ Short กับ Open กับ Short นะครับ Open กับ Short ก็อย่างที่บอก เวลาเรากดปุ่มเข้าไปมันก็จะมีเขาเขาทำมาเพื่ออะไรครับ ให้เราชดเชยสายครับ สายวัดที่เราเห็นเนี่ยนะกระบวนการของสายวัดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เวลาเราวัดค่า component หรืออุปกรณ์ที่มีค่าน้อยๆ เช่น C น้อยๆ L น้อยๆ R น้อยๆ สายวัดนี่มีผลทำให้ค่าการวัดเราผิด เขาก็ให้เราชดเชยนะวิธีชดเชยก็คือมีทำได้สองแบบคือ Open Open นี่ใช้ขจัดค่าอะไรครับ ค่า C ของสายนะฮะแต่ถ้า short ขจัดค่าความต้านทานของสายนะฮะเพราะนั้นถ้า Open ก็รู้กันว่าเราจะไปวัดค่า C น้อยๆ เราถึงมาทำกระบวนการนะวิธีทำการวัดกด cursor มาที่ตัวเลื่อน cursor มาที่ on นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่ม measurement นะแล้วก็มันก็จะบอกเราว่าให้ open ไว้นะ ให้เปิดวงจรไว้แล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นเครื่องวัดก็จะเก็บค่า C ของสายละ การ Open ก็คือเครื่องวัดมันจะวัดค่า C ของตัวมันเองในขณะที่ยังไม่ต่อ แล้วก็ไปหักล้างกับอุปกรณ์นะส่วน short ก็เหมือนกันนะ short ไว้ไว้วัดค่า R แล้วก็ค่า L นะครับ มันก็จะทำการ short เพื่อดูความต้านทานของตัวตัวเครื่อง ว่าความต้านทานของของสายในขณะที่ยังไม่ได้ต่ออุปกรณ์เท่านี้นะพอเราไปวัดจริงมันก็จะหักล้างออกจากตัวระบบนะครับอ่าเราก็รอจน ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็จะทำให้ค่าการวัดเราเนี่ย แม่นยำมากขึ้น แต่ก็เน้นนะฮะว่า เอ่อเฉพาะ ค่า C น้อยๆนะค่า L น้อยๆ ค่า R น้อยๆ ถ้าเราไปวัดค่า อาร์ แอล ซี ที่ค่าเยอะๆ ไอ้นี่มันส่วนน้อย มันก็ไม่มีผลเท่าไหร่ นะครับ แต่เราจะทำก็ได้ไม่ผิดนะครับ แล้วก็รอจนให้ให้มัน ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอาไปใช้งานได้ นะแต่ค่านี้จะจำเฉพาะความถี่ที่เรา กำลังทำการตรงนั้นนะฮะ ถ้าเวลาเราไปเปลี่ยนความถี่ไปใช้งาน อยู่ๆเราไปเปลี่ยนความถี่ สิบ เค อันนี้ค่าตัวนี้มันก็จะไม่ไม่ถูกต้องเราก็ให้ทำการ ขจัดค่านี้อีกทีหนึ่งนะเรียกว่ามันเป็นการการขจัดค่าที่ เจาะจงเฉพาะความถี่เท่านั้น นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการวัด อาร์ แอล ซี แบบง่ายๆ นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับรุ่นนี้ นะครับ ส่วนฟังก์ชันนอกเหนือนี้ ก็ตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็พวก range อะไรต่างๆ เราก็ใช้ถนัดเป็น auto range แล้ว speed นะครับ แล้วก็ impedance ของตัวเครื่อง อันนี้ตั้งได้นะครับ มี มี สามสิบ โอห์ม ห้าสิบ โอห์ม หนึ่งร้อย โอห์ม ส่วนใหญ่เราก็ตั้ง หนึ่งร้อย โอห์ม แต่ถ้าเกิดเราต้องการ match impedance ที่ ห้าสิบ โอห์ม เพื่อให้ให้ไปวัดกับโหลดอะไรเราปรับค่าได้ตามต้องการนะครับ bias นี้ bias ดี ซี นะครับ เวลาวัด C แล้วต้องการ bias ดี ซี นะ auto delay หน่วง นะ automatic level control นะครับ อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ส่วนฟังก์ชันที่ยังไม่ได้พูดถึงก็เป็นพวก bin นะครับ bin นี่ก็คือคัดแยกอุปกรณ์ แล้วก็ link output ไปเข้า เข้า พี แอล ซี เพื่อคัดแยกอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่พิเศษขึ้นมานะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะสอนการวัดในการวัดแบบปกติ นะครับ ให้เรา setting เป็นนะครับ รู้จักการใช้งาน นะครับ การตั้งความถี่นะครับ นะว่าเราควรจะตั้งค่าอะไรบ้าง นะครับ ส่วนตัวแปรต่างๆ ก็สามารถศึกษาได้จาก วิดีโอสอนในเรื่องของ equivalent circuit เพื่อให้มีความเข้าใจมากขึ้น